ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพุธโคจรควงคู่กับดาวพระราหูนะฮะ ในช่วงนี้ไปจนถึงประมาณวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะฮะก่อนจะย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมษนะฮะตอนนี้เนี่ย ไปจนถึงวันที่เจ็ดนะฮะดาวพุธเนี่ยโคจรในมุมตรงนี้เนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะฮะบางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเอกสารนะฮะมีการต่ออายุเอกสารมีการดำเนินการแก้ไขเอกสาร นะฮะบางท่านเอกสารจะผิดพลาดนะฮะ พระพุธร่วมราหูเนี่ยมีศัตรูทุกถิ่นทั่วนะแข่งขันแย่งกันดีนะก็จะมีคนช่วงชิง อำนาจนะหรือว่ามีถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณก็อาจจะมีคนแบบไม่ชอบให้คุณนะฮะ แบบ เกินหน้าเกินตาเขาอะไรลักษณะเนี้ยนะฮะก็ได้นะฮะบางท่านจะถูกเลื่อยเก้าอี้ถูกติฉินนินทานินทาว่าร้าย นะฮะมีเรื่องให้เขาเนี่ย เอาเรื่องไม่ดีของคุณไปพูดหรือมันเอาเรื่องไม่จริงของคุณไปพูดให้คนอื่นฟังนะก็เกิดขึ้นได้ เดาความลับ ความลับของคุณหากคุณเคยพูดให้กับใครนะฮะ ฟังไว้เนี่ย เขาจะเอาไปพูดให้อีกคนฟัง ช่วงนี้เนี่ยถ้ามีความลับบางอย่างเนี่ยให้เก็บไว้กับเนื้อกับตัวอย่าไปพูดกับใครแม้กับคนไว้เนื้อเชื่อใจ ก็ตามนะฮะมันจะรั่วไหลได้นะฮะ ในดวงดาวเนี่ยนะครับ จะต้องระวังการขัดใจกับผู้ใหญ่ มันแปลว่าจะมีผู้ใหญ่ ที่มีองค์ความรู้มากกว่าหรือมีอายุมากกว่า มีบารมีมากกว่าหรือว่ามีอายุมากกว่าก็ได้นะ นะฮะเข้ามาขัดใจเข้ามาขัดแย้งกับคุณบางท่านจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชาย ในช่วงนี้เป็นช่วงสั้นๆนะฮะที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้ จะมีคนมาผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดกับคุณ แล้วก็มันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีการ ผิดใจกับผู้อื่นได้ง่ายนะฮะเพราะเพราะคำพูดในช่วงนี้ คำพูดของคุณเนี่ยนะฮะจะรักษาไว้ไม่ได้นะต้องก่อนที่จะให้คำมั่นสัญญาใดๆกับใครนะฮะก็ต้องรอบคอบนะฮะเพราะว่าดาวพุธเดินร่วมกับดาวพระราหูนั้นนะฮะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นคู่ศัตรูนะครับ อยู่ในมุมอริคำพูดจะก่อให้เกิดศัตรูก็ได้ในช่วงนี้จะก่อศัตรูได้ง่ายจากคำพูดนะฮะและการสื่อสารสีหน้า ท่าทางนะฮะ แม้กระทั่ง การที่จะแบบเดินผ่านใครอยู่ดีๆมีคนมาหมั่นไส้คุณได้นะในช่วงนี้นะครับ ในดวงดาวเนี่ย มีคุณความดีบางอย่างนั้นนะฮะถูกอับแสงนะบางทีไปทำคุณคนในช่วงสั้นๆเนี้ย อาจจะแบบไม่ค่อยขึ้นนะนะฮะ หรือมันไม่เห็นดีมีคนไม่เห็นดีเห็นงามกับเราในสิ่งที่เราทำได้บ้างนะฮะ ดาวพุธร่วมกับดาวพระเจ้าพระราหูเจ้าเรือนปุตตะบางท่านจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวารจะมีปากเสียงกับคนที่อายุน้อยกว่าอ่อนกว่าเด็กกว่าเช่นลูกหลานนะฮะ บางท่านลูกหลานจะเจ็บป่วย นะครับหรือว่าจะเกิดเรื่องอึดอัดคับใจเพราะลูกหลานบุตรบริวารแต่เป็นปรากฏการณ์ในช่วงนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมเป็นช่วงสั้นๆระวังลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีลูกค้าระวังมีปากเสียงกับลูกค้า แต่ในช่วงที่ดาวพุธร่วมกับดาวพระราหูอยู่ตรงนี้นะครับ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยในช่วงเนี้ย ดาว การเงินของท่านนะฮะก็ยังโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดไปจนถึงประมาณวันที่สิบหกมีนาคม นะฮะ แล้วก็จะโคจรเป็นอุจจาวิราชนะฮะ นะก็ต้องบอกว่า ในวันที่ก่อนวันที่สิบหกเนี่ยบางท่านอาจจะรวบรวมเงินก้อนได้นะฮะหรือว่าจะมีเหตุการณ์ให้เงินมันเข้านะฮะ ท่านใดที่แบบรอเงินต่างๆนะฮะจะมีมุมที่ดีนะฮะเหมือนจะแปลอย่างหนึ่งว่านะ จะมีการใช้เงินไปกับ ญาติพี่น้องจะใช้เงินไปกับบ้านกับรถนะฮะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือสิ่งปลูกสร้าง ท่านใดที่แบบ มี มีภาระรายจ่ายต่างๆเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถอยู่แล้วแก้เคล็ดดวงชะตานะ ในดวงเนี่ยดาวการเงินจะโคจรในวันที่สิบหกในเวลาเที่ยงคืนสิบแปดนาทีเนี่ยดาวอังคารจะโคจรเข้าไปร่วมกับดาวพระเสาร์ เป็นคู่ศัตรู นะไปสี่สิบห้าวันไปจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบสามนะมีนา เมื่อดาวอังคารประเวศศพเสาร์ผิดวิสัยนะฮะถึงมีลาภสาบสูญก็เสียไปลาภนั้นจะได้มิดีเอ่ย เวลาได้เงินจะมีสิ่งมาบั่นทอนริดรอนเงินนะฮะจะมีเรื่องให้ทะเลาะกับเรื่องกับใครบางคนเพราะเรื่องเงิน หรือกว่าจะได้เงินมันจะเหนื่อยพอดาวอังคารไปร่วมกับดาวพระเสาร์ตรงเนี้ย มีรายจ่ายเก่าๆ ให้เอาเงินไปซื้อของเข้าบ้านนะแก้ดวงเพราะว่าดวงว่าอาจจะได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านนะฮะได้เสียเงินไปกับบุตรบริวารด้วย มีญาติพี่น้องมายืมเงินหรือว่ามีคนในครอบครัวมายืมเงิน นะฮะ เสาร์ร่วมกับอังคารบางคนบางตำราก็บอกว่าจะมีเหตุการณ์ให้ลำบากกายลำบากใจ เกิดขึ้นได้ ดาวพระศุกร์นะฮะก็จะย้ายนะครับในเดือนมีนาเนี่ยในวันที่เก้ามีนาดาวศุกร์ย้ายเข้าไปร่วมกับดาวพระเสาร์ดาวประจำตัวโคจรควงคู่กับพระเสาร์มีเรื่องเก่าๆให้เครียดมีเรื่องเครียดเข้ามาก็ได้นะครับ จะเกิดขึ้นแต่ช่วงนี้คุณจะมีไอเดียมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะมีเหตุการณ์ให้พยายามทำอะไรใหม่ๆหรือคุณอยากจะทำให้ตัวเองดูดีมากขึ้นก็ได้นะ นะเป็นช่วงที่ท่านที่มีบุตรบริวารจะมีรายจ่ายกับบุตรบริวารมากเป็นพิเศษนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานลูกน้องเด็กคนอ่อนกว่า แต่ท่านบางท่านอาจจะมีการลงทุนนะ แล้วก็ มันจะมีดาวศุกร์ร่วมกับดาวพระเสาร์ใครมีรักจะก่อทุกข์จะทะเลาะกับแฟนมีเรื่องอึดอัดกับคับใจกับแฟนในช่วงสั้นๆระวังเตะนู่นชนนี่กล้ามเนื้ออักเสบของแหลมทิ่มตำด้วยนะครับ มันแปลว่าญาติพี่น้องบางคนจะเจ็บป่วยด้วยนะครับในช่วงนี้ถึงจะมีเรื่องอึดอัดคับใจจากญาติพี่น้องนะเช่นเขามาพูดไม่ดีใส่คุณนะก็เป็นไปได้ ลักษณะของดาวศุกร์ร่วมกับดาวพระเสาร์อังคารก็ร่วมกับดาวพระเสาร์เนี่ยนะฮะให้ระวังรายจ่ายให้มากไปจนถึงวันที่ยี่สิบสาม นะโดยประมาณนะวันที่ยี่สิบสามเมษายนเลยนะฮะเงินจะรั่วได้นะฮะเงินจะมีเหตุการณ์ให้ต้องเสียทรัพย์คือราศีตุลเนี่ย คือดาวการเงินเนี่ยยังโคจรโดดเด่นแสดงว่าหาเงินได้หรือเงินยังเข้าอยู่แต่ว่ามันไปร่วมกับดาวพุธศัตรู อย่าให้ใครยืมเงินจะไม่ได้คืนในช่วงเนี้ย ไปจนถึงเดือนพฤษภาเลยนะ ใครแบบว่า มานัดหมายคุณนะมันกลับเลื่อนมันกลับไม่เป็นไปตามสัญญาไม่เป็นไปตามเงื่อนไขไม่เป็นไปตามนัด นะฮะก็เป็นไปได้ระวังเจอคนหลอกลวงคนปิ้นป้อนนะในช่วงนี้ ดาวพฤหัสบดียังเร็งดวงชะตาเป็นดาวราชาโชค บางท่านยังมีโชคจากต่างเพศได้อยู่นะฮะมีโชคจากเครือข่าย connection การติดต่อการสื่อสารบางคนได้เครือข่ายใหม่ๆคนจะมีคนมาชอบนะฮะมีตัวเลือกบางคนมีโชคเพราะต่างเพศได้โชคลาภจากต่างเพศก่อนสามสิบเมษายนนี้นะ ในดวงดาวเนี่ย ดาวอาทิตย์นะฮะก็โคจร อยู่ในเรือนปุตตะ ไปจนถึงประมาณวันที่สิบสี่นะฮะพอหลังวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์เข้าสู่จุด อริจะมีคนมาขัดผลประโยชน์คุณด้วยนะในช่วงนี้นะครับ นะชาวลัคนาราศีตุล สำหรับท่านใดนะฮะ อยากจะได้วัตถุมงคลได้เครื่องรางเอาไว้หนุนดวงชะตานะฮะ นะก็ผมมีเครื่องรางนะฮะที่ปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะ เอาไว้หนุนดวงชะตานะฮะเพราะว่า ดวงพฤหัสจะเข้าจุดมรณะด้วยหลังแปดเดือนหลังนะครับเอาไว้เสริมเงินทองโชคลาภนะฮะพฤหัสเล็งเข้าไปในเรือนการเงินนะด้วยนะในช่วงแปดเดือนหลัง อันนี้เนี่ยผมจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะ มีผู้หญิงท่านหนึ่งเขาบอกเขาว่าเนี่ย เขาส่งบัญชีมาให้ดูเนี่ย เขาบูชา พระพิฆเนศนะนะฮะที่ปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะ นะรุ่นมหาเศรษฐีเนี่ยนะฮะเขาได้เงินมาสี่แสนบาทนะเนี่ยเขาบอก ได้พลสวัสดีค่ะเนี่ยได้บูชาพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีไปกับอาจารย์ชัยเสริฐปรากฏว่าได้โชคจากผู้ใหญ่ใจดีมาอุปถัมภ์ได้เงินฟรีๆมาสี่แสนบาทเกือบไม่รอดค่ะที่ผ่านมาช็อตเงินมากๆค่ะพอบูชาพระพิฆเนศรุ่นนี้ประทานพรเงินเงินทองทองจริงๆนะฮะเหลือเชื่อมากๆนะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์พระพิฆเนศนะ นะฮะ เนี่ยบางคนเนี่ยบูชา พระศรีวลีนะฮะเนี่ยเขาไปออกรถใหม่เนี่ยเก้าแสนหกเนี่ยเขาเนี่ย เขาส่งรูปเขาคู่กับรถป้ายแดงมานะ อันนี้เขาเขาได้เงินมาล้านสามเขาบอกนะอันเนี้ย เขาแบบเขาเกิดโชคนะฮะ จากการบูชานะฮะ เนี่ยพระศรีวลีนะฮะเนี่ยเขาบูชาพระศรีวลีมาได้ผลมากนะถูกหวยนะได้เงินมาล้านกว่าบาทนะเขาชูเงินมาอย่างนี้ นะอันนี้ก็เป็นเครื่องรางโบราณนะที่ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณนี่คือพระพิฆเนศนะรุ่นเศรษฐีนะ เป็นการปลุกเสกตามตำราพราหมณ์โบราณอันศักดิ์สิทธิ์นะที่ผมศึกษามาเป็นตำราพระเวทที่มีอายุกว่าประมาณ ห้าพัน ปีนะ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ปีนะก่อนศาสนา นะฮะแล้วก็ใช้วิชาโหราศาสตร์ภารตะนะในการหาฤกษ์ชั้นสูงนะฮะซึ่งเป็นต้นสายของโหราศาสตร์ไทยด้วยนะฮะอันเนี้ยโหราศาสตร์ภารตะเนี่ยก็จะใช้ เป็นลักษณะของตำแหน่งดวงดาวนะฮะที่ดีนะฮะเพื่อทำให้เครื่องรางที่เราสร้างมีความขลังนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นพระศรีวลีนะฮะ นะก็ปลุกเสกนะในตำแหน่งดวงดาวที่ดีมากนะฮะเอาไปเสริมโชคลาภนะพระศรีวลีค้าขายนะฮะ โชคลาภเงินทองค้าขายนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ประทานพรสิ่งต่างๆให้นี่เป็นพระพิฆเนศนะท่านใดอยากได้ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ